โอเค ไป เราจะมาเจอกับเครื่องเขียนนะครับวันนี้ โอเคนะครับมา นี่ด้านหน้าอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้ไลฟ์สดทวีกิจนะครับเป็นซีรีส์ของแผนก วีแลนนะครับจะพามาชมเครื่องเขียนที่แผนก วีแลนนะครับเป็นวันนี้จะอยู่ในโซนของเครื่องเขียนก่อนนะครับแผนก วีแลนโซนเครื่องเขียนอ่าดังที่จั่วหัวข้อไว้แล้วนะครับอ่า แผนก วีแลนนะฮะเครื่องเขียนอยู่ เดี๋ยวนะถ้าพูดถึงประชาสัมพันธ์นะฮะวันนี้ลูกค้าเยอะนิดนึงเดินตรงประชาสัมพันธ์มาเลยนะครับเดินเลยล็อกรองเท้ามาก็จะเจอสแตนเลสเจอโซนเครื่องเขียนของแผนก วีแลนหรืออยู่ตรงข้ามกับแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอ่ะเครื่องเขียนอันดับแรกนะครับตอนนี้สีมาก่อนเลยสีกับสมุดระบายสีโอ้โหอันนี้อยู่ตรงหัว shelf เยอะแยะมากมายนะครับคุณน้องคุณหนูที่ชมไลฟ์สดตรงนี้คืออย่างนี้นะครับดินสอดินสอดินสอแล้วก็มาทางนี้นะครับ อันนี้พาชมแผนกเครื่องเขียนโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย เยอะจริงๆเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมปรับกล้องให้ต่ำลงนิดนึงนะครับจะได้ถือสะดวก แล้วก็พาคุณลูกค้าชมได้สะดวกมากขึ้นนะครับนี่นะฮะอ่าข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เทปใส เทปต่างๆนะครับเทปกาวต่างๆเป็นด้านล่างนะด้านล่างจะเป็นเทปกาวต่างๆนะครับคุณลูกค้าก็มองๆแล้วกันนะครับต้องการเครื่องเขียนแบบไหนยังไงก็มองแบบนี้เลยนะครับอ่ะขึ้นมานิดนึง ก็จะเจอกาวตราช้างสารพัดกาวเลยนะฮะอันนี้เชลฟ์นี้จะเป็นหมวดกาวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกาวสองหน้าแบบหนาแบบบางนะครับกาวแบบกาวแท่ง เทปพันสายไฟ คัตเตอร์อย่างนี้นะครับกรรไกรนะนี่เห็นไหมคุณลูกค้า แบบนี้เลยแบบนี้เลยโอ้โหนี่คือ shelf นี้นะครับนี่มาทั้งหมดเลย shelf นี้นะครับนะแล้วก็ไปเจอด้านหลังหัว shelf ก็จะเป็นนี่อันนี้คือโซนเครื่องเขียนนะครับ นี่นะครับอ่าที่วาง ปากกาดินสอต่างๆนะครับนี่ที่วางที่วางแล้วก็มีคลิปต่างๆนะคุณลูกค้าอันนี้คือหัวเชลฟ์ด้านหลังนะครับนะมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น โน้ตต่างๆนะครับนะ pop it pop it แล้วก็จะมีพวกเอกสารสมุด ซองจดหมายซองเอกสารต่างๆกระดาษ เอ สี่ กระดาษ พิมพ์ปกหนังสือนะฮะเป็นสมุด เล็กสมุดใหญ่สมุดน้อยนะครับแล้วก็จะมีพวกสีต่างๆอยู่ช่องนี้ด้วยมีภูกันมีโอ้โห นะดูด้านบนก่อนก็ได้อะสีด้านบนสีด้านบนอย่างนี้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย นี่อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลย แล้วก็สมุดระบายสี ที่รองเขียนนะครับแล้วก็ซองใส่เอกสารต่างๆเยอะแยะมากมายนะคุณลูกค้านี่เลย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 ใช่เลยใช่เลยนะครับ สมุดเล่มเล็กเล่มใหญ่สมุดโน้ตต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอ่าโซนเครื่องเขียน shelf ที่หนึ่งผ่านไป shelf ที่สองก็จะยังอยู่ที่ไม้บรรทัดอันนี้เป็นไฮไลท์ของจุดนี้เลยนะครับดินสอ สอง บี สาม บี เอช บี นะครับเยอะแยะมากมายนะแล้วก็มีกาว อันนี้กาวน้ำนะฮะกาวลาเท็กซ์ กล่องต่างๆแล้วก็กระดานไว้บอร์ดนะคุณลูกค้าหกสิบเก้าบาทสี่สิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าบาทเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วแต่ขนาดของกระดานไว้บอร์ดแล้วก็มีกล่องใส่ดินสอปากกายางลบด้วยนะครับแล้วก็ตามติดมาด้วย นี่เลยนี่นะครับโอ้โห ปากกาสี ปากกาต่างๆเยอะแยะมากมายปากกาต่างๆเยอะจริงๆนะคุณลูกค้าแล้วก็ liquid paper ลบ ปากกาเมจิกทั้งแบบชั่วคราวแบบลบได้แบบทน แบบลบไม่ได้นะฮะป้ายต่างๆเยอะแยะมากมายที่หนีบป้ายปากกาต่างๆนี่ที่ Taweekit Supercenter จะเป็นประมาณนี้คุณลูกค้าแล้วก็นี่เลยเห็นไหม ยางลบแม็กลูกแม็กต่างๆแม็กเล็กแม็กใหญ่นี่ มีหมดมีหมดนะครับมีหมดเลยนะคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนะมาดู shelf ด้านหลังฝั่งนู้นบ้างนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคุณลูกค้านะ shelf ด้านหลังจะเจอเจออะไรนะเดี๋ยวไปดูนิดหนึ่งนะครับอันนี้โซนเครื่องเขียนของแผนก วีแลน ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็นอ่าผลักปันเป็นป้ายสติกเกอร์ยินดีต้อนรับป้ายห้องน้ำป้ายเลื่อนขวาป้ายดึงป้ายอ๋อ ปิดโทรศัพท์ป้ายต่างๆโอ้โหที่คั่นหนังสือก็มีนี่คุณลูกค้า Ready Gentlemen นะครับนี่ห้องน้ำห้องน้ำนะห้องน้ำแล้วก็มีที่แขวนบัตรด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่เลยที่เหลาดินสอ ที่เหลาดินสออย่างทุกๆอย่างที่เหลาดินสอ ไม้ไอติมที่น้องๆหนูๆชอบประดิษฐ์ต่างๆนะครับมีไม้ไอติมให้ด้วยไม้บรรทัดยางลบปากกานะครับ นี่ยางลบปากกาโอ้โห ดินสอทุกอย่างวงเวียนนะฮะวงเวียนกระดาษ pop it นะครับนี่ แล้วก็อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ที่วางที่วางอะไรเนี่ยที่วาง <laughs> ผมนึกไม่ออกนะฮะแล้วก็ที่เหลาดินสอ ลูกเสือเชือกลูกเสือเนตรนารีนะครับแบบนี้นะเชือกเชือกลูกเสือนะพูดผิดพูดถูกอยู่แล้วเราเนี่ย <laughs> ซองใส่ดินสอนะครับนี่ดินสอแท่งใหญ่ๆคือเป็นที่ใส่ดินสอใส่ปากกายางลบนะครับแบบนี้นะคุณลูกค้าแบบนี้นะนี่อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะนี่นะครับวันนี้คุณลูกค้าเยอะนะฮะวันนี้ สบายๆอ่ะฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งนี้ก็จะยังมีอ๋อนี่แผนก ตกแต่ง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 มีตกแต่งเครื่องครัวอ่านี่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  ยังอยู่ยังอยู่ที่ ตกแต่งบ้างนะครับตกแต่ง มีกล่องใส่ดินสอ ที่ระบายสีนะครับป้ายเขาเรียกอะไรนะนี่บอร์ดต่างๆนะครับ A B C หนึ่ง สอง สาม สี่ กอไก่ขอไข่นะครับที่เขียนแล้วลบได้กล่องดินสออ่านี่นี่เยอะแยะมากมายคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยกอไก่ขอไข่ กระดานไว้บอร์ดนะครับ แล้วก็ กระดานอะไรนะเรียกอะไรนะ ฟิวเจอร์บอร์ดฟิวเจอร์บอร์ดโทษทีฟิวเจอร์บอร์ดมีหลายขนาดให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันด้วยนะครับอยู่ด้านล่างนะครับนี่ป้ายสูตรคูณตัวหนังสือที่เป็นสติกเกอร์ก็มีนะครับนี่แผนกเครื่องเขียนห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยโอ้โหเยอะแยะมีอยู่ทั้งหมดสาม shelf นะคุณลูกค้าสาม shelf สาม shelf สี่ shelf นี่แหละสาม shelf นี่ นี่คุณลูกค้านะฮะโอ้โหดูคุณลูกค้าดูคุณลูกค้า ยาวเหยียดเลยยาวเหยียดเลยนะครับแล้วก็ Happy Birthday to you นะฮะเทียน Happy Birthday มีทุกอย่างให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับเครื่องเขียนของ แผนกวีแลนห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะฮะข้างหน้าจะเป็น อะไรนะเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็นี่เครื่องเขียนอยู่ตรงนี้เยอะแยะมากมายคุณลูกค้าแล้วแต่ละคุณลูกค้าจะเลือกซื้อเลือกหากันนะครับก็เรียนเชิญกันได้เลยที่ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ ซีรีส์ชุดแผนกวีแลนโซนเครื่องเขียนก็มาดูเครื่องเขียนให้คุณลูกค้าได้เห็นกับตาเลยว่าเครื่องเขียนที่ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์เยอะแยะมากมายนอกจากจะมีร้าน บี ทู เอส ร้านสอพัฒนพันธ์ที่อยู่ข้างๆกันแล้วนอกก็มีโซนเครื่องเขียนอยู่ในแผนก วีแลน อีกนะครับก็เรียนเชิญคุณลูกค้าจับจ่ายใช้สอยได้ตามสบายเลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับเจอเจอกันในช่วงต่อไปของไลฟ์สดห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ